อาจารย์ไพโรจน์นี่คือคือเหมือนไม่เจอก็ต้องเจอเวลาผมไปนะบางทีผมไปหวัดดีผู้ใหญ่นะเป็นยศแบบตำแหน่งบนๆของประเทศนะก็เจอยันอาจารย์แปะอยู่ฝาบ้าน
ครับ ค่ะ โอ้
เออแล้วก็เจอนักธุรกิจเพื่อนกันร้อยกว่าล้านนะเจอยันอาจารย์แปะอยู่ฝาบ้านเหมือนกันคุยอย่างง่ายๆเขาเรียกว่าเป็นมหายัน
โอ้ ค่ะ
ครับ
คือคือเหมือนรวมรวมทุกอย่างรวมสี่ธาตุอะไรอยู่ในยันเดียวร่างกายมนุษย์เนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีพลังอะไรมากแต่ถ้าเอายันไปหนุนอะไรอย่างเงี้ยบางทีเคสเอามือถือเราเนี่ย
ค่ะ อืม
iPhone หรือ vivo หรืออะไรบางทีเราซื้อเนี่ยนะถ้าสีผิดนี่บางทีมันก็ชงกันได้ความหมายมันผิดนะครับเพราะฉะนั้นง่ายที่สุดคือไม่ต้องซื้อมือถือใหม่เอาเคสมือถือเนี่ยแปะไปเลยนะฮะคือจะเป็นยันมหายันของอาจารย์นี่แหละเป็นมหายันรวยนะครับซึ่งมีให้เลือกเนี่ยทั้งหมดสี่สีอะไรเงี้ยเราก็ใส่ตามเรื่องแล้วกันแต่ละสีเอาง่ายๆเนี่ยช่วยเรื่องอะไรบ้างครับ
อ๋อ ครับ
อย่างสีเขียวเนี่ยเขาเชื่อว่าด้านการเงินเหนี่ยวทรัพย์เออ
การเงินอ่าสีสีเขียวเหนียวซับอืม
ใช่ใช่
อ่า
สีน้ำเงินก็เรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
อืม
นะสีแดงเป็นเรื่องของความรักความเมตตา
อืม
อันนี้สีดำเนี่ยถือว่าเป็นการรวบรวมครอบจักรวาลได้ทุกอย่าง คนที่ได้ไปกลับมีชีวิตดีขึ้นค้าขายดีขึ้น
อืม
ค่ะ
การงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ความรักครอบครัวดีดีหมดเลยนี่คือเรื่องที่ที่แปลกมาก
อัศจรรย์มากใช่ค่ะ
อืม
แปลกมาก
นี่อาจารย์ไพโรจน์นะครับก็จะคือจะใช้เขียนยันตรงนี้ให้เป็นยันเฉพาะตัวเลยโดยมีวันเดือนปีเกิดใช่ไหมอาจารย์
ครับวันเดือนปีเกิด
ทำไมทำไมถึงต้องอยู่ตรงกลางตรงนี้นะ
อยู่ตรงกลางเป็นรอบล้อมด้วยอักขระเลขยันต์ซึ่งเป็นความเชื่อของคนอยู่แล้วว่าเป็นการเปิดดวงแล้วก็หนุนดวงชะตาชีวิต
อืม
อืม
เราให้ดีขึ้นดีขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้น
นี่เลยนะฮะ
ครับ
รีบๆโทรผู้ชมขางานนี้บอกเลยว่ามงคลชีวิตจริงๆ